ชลิดาเบิกฟ้าจงโชคดีสาม สองไป
ไปสุดครับพี่น้องบังนี่ครับผม ที่นี่เลย ที่นี่เลยครับ เนียนกิบ ครับ ทีมงานชลิดาครับ บวกเอ๊ดเทวดา
สี่ร้อยอยู่อยู่พูดอ่ะเรื่อยพี่พูด
พี่น้อง
เรื่อยไปเรื่อยไป
ดันขึ้นอีก ชลิดานะครับผม เป็นหลักเป็นค่อยแสนนะครับ
สปอยนะครับหัว
ลิฟต์เลยครับบัตรครับ แจ๋ว
เอาไหนตะวันแดงหมดแล้ว
ไป